ก็เรียบร้อยสวัสดีครับพี่ผมเกียรติครับ ยินดีครับขอบคุณครับ
จอดตรงนี้แต่พี่ติ๊กจอดตรง พี่ขาวแดง
ครับ
เดี๋ยวให้น้อง
พันเอกกิจ รองผู้การครับ พันเอกณัฐพัฒน์ธรรมยุรังผู้กับ2ดูแลเรื่องทางด่วนครับ
เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่กันที่บก.02 นะครับ เป็น งานกำกับจราจร นะครับ
พี่โจ้ ดีครับ กำลังเป็นเรื่องเลยอ้าวท่านผอสส ครับใส่ขึ้น
นี่ท่านเชิญเลยครับ
ขออนุญาตทักทายไปครับสวัสดีครับวันนี้เรามาที่บก.02 ก็เป็นศูนย์สั่งการจราจรของกรุงเทพนะครับ ก็อยู่ในกองบังคับการตำรวจจราจรอยู่ใต้ ทางด้าน กองบัญชาการตำรวจนครบาล นะครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้เรามาดูอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็นี่ก็เป็นศูนย์สั่งการจราจรทั้งหมดนี่ก็เป็นตัวที่จะ เรื่องรถติดไม่ติดอยู่นี่แหละ นี่เราก็จะมาทำคุยกันว่าจะร่วมมืออย่างไร
ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมดเขา ผมร้อยตำรวจเอกสุนทรบัวเขียว รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจจราจรปฏิบัติหน้าที่ร้อยเวรกองบังคับการตำรวจจราจรประจำวันที่ 8 ตั้งแต่เวลา 00.01 ถึงเวลา 08.00 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
แล้ววันนี้เรา tag team กับพี่โจ้นะครับ พี่โจ้เป็นยังไงบ้างครับพี่โจ้
ก็ งานเยอะอยู่ครับ แต่ว่า ต้องสู้ครับ สู้
ทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่โจ้นะครับ ก็พี่โจ้เป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน แล้วก็เป็น แรงขับเคลื่อนที่สำคัญนะครับ ก็เรียกได้ว่า แน่นเลยทีเดียวเชียว